ถนนที่ขึ้นชื่อว่าผ่านมา 50 ปีก็สร้างไม่เสร็จสักทีกับถนนพระราม 2 นอกจากขึ้นชื่อเรื่องระยะเวลาในการก่อสร้างที่เนิ่นนานแล้ว เรื่องการเกิดอุบัติเหตุบนถนนเส้นนี้ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการก่อสร้างที่ไม่เสร็จสิ้นสักที คืนนี้ตีสามเลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนบนถนนสายนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะว่าทันทีที่รถวิ่งเข้ามาอยู่บนถนนพระราม 2 ถนนแปลกตาจากตอนกลางวัน เพราะแทบตลอดเส้นทางนะคะ จะมีการปิดถนนตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มไปจนถึงตี 4 เพื่อเบี่ยงให้รถมาวิ่งเลนเดียว เพื่อที่คนงานจะได้มีพื้นที่ในการก่อสร้างถนนสายนี้ค่ะ
ปกติแล้วการทำงานก่อสร้างตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อระมัดระวังในด้าน การยกของครับ แล้วก็เวลาลงบ่อ ต้องระวังด้วย เวลาลงบ่อมันอาจจะมีของอะไรตกมาใส่หัว ต้องให้มีคนอยู่ข้างบนช่วยดูความปลอดภัยข้างบนด้วยครับผม
หนุ่มไรเดอร์คนนี้ก็ได้เล่าประสบการณ์ขี่รถบนถนนพระราม 2 ตอนกลางคืนให้ทีมข่าวคืนนี้ตีสามฟังนะคะว่าตลอดเส้นทางที่มีการก่อสร้าง คนส่วนใหญ่ที่ขับขี่บนถนนสายนี้ในช่วงกลางคืนก็จะขับขี่ด้วยความเร็ว
แต่ตอนกลางคืนก็รถโล่งหน่อยแต่ก็อาจจะแบบพวก ไรเดอร์ขาซิ่งหรือแบบคนขาซิ่งอย่างเงี้ยเขาขับเร็วก็อาจจะแบบแล้วแบบรถออกมากระทันหันแล้วออกจากเบรกไม่ทัน
ข้อมูลล่าสุดจากกรมทางหลวงได้เปิดเผยสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนถนนพระราม 2 ว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปี 2566 หรือช่วง 4 เดือน ถนนพระราม 2 แห่งนี้เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว 262 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ 138 คน และมีผู้เสียชีวิต 12 คน หากใครที่สัญจรบนถนนสายนี้ในช่วงกลางคืน ก็ควรใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะ